เมื่อวานครับทางการจีนมีการตอบโต้ค่อนข้างหนักกับทางสหรัฐเช่นเดียวกัน แล้วก็เหตุผลเนี่ยก็คล้ายๆกันคือจีนเนี่ยไม่ได้เน้นเอาผู้นำมาพูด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 ออกอากาศนะครับ แต่ว่าเน้นเป็นแถลงการณ์ที่มันชัดเจน แล้วก็เน้นจุดยืนที่ไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะจะไม่ค่อยเหมือนกับคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ใช้พูดเอานะครับทางสื่อแต่ผมมองว่าใช้แบบโดนัลด์ทรัมป์นะมันไม่ค่อย professional สักเท่าไหร่นะครับบางทีแกพูดผิด บางทีแกก็พูดถูก หรือบางทีแกก็ข้อมูลไม่แม่น คือมันดูไม่ค่อยจะจะเชื่อถือได้สักเท่าไหร่อันนี้ตัวตัวทางการจีนเนี่ยก็มีการพูดถึงครับบอกว่าทางการสหรัฐอเมริกาครับได้มีการประกาศตัว reciprocal tariff คือการขึ้นภาษีแบบตาต่อตาฟันต่อฟันแบบเนี้ยกับสินค้าจีนไปที่สหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นเนี่ยจีนเนี่ยจึงพิจารณาครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสินค้าจากอเมริกาที่จะส่งออกมาที่จีนก็ต้องขึ้นภาษีด้วยนะครับก็มีการปรับครับจีนก็โหดเหมือนกันนะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับฐานเดิมของจีนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวานจีนนี่มีการประกาศอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่สหรัฐทำนะครับกลายเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้เรียกว่าทำเอาโดนัลด์ทรัมป์โกรธเลยนะครับเพราะต้องโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศขึ้นเพื่อให้จีนมาคุยแต่จีนไม่คุยนะครับจีนขึ้นต่อเลยนะครับแล้วก็ถือว่านี่คือการทำลายกฎดูฟังเหตุผลนะครับการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการขึ้นภาษีใส่จีนเนี่ยเป็น mistake on top of mistake อุ้ยนี่คือคำพูดย้อนกลับเลยนะฮะคำพูดเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกาพูดใส่จีนนะรัฐมนตรีคลังนะคุณเบสเซนสกอตต์เบสเซนเนี่ยพูดถึงเรื่องของจีนเนี่ยถ้าขึ้นภาษีคือ mistake นะครับแต่ว่าทางจีนเนี่ยมองว่าคนที่ทำ mistake คือคนที่ทำข้อผิดพลาดเนี่ยคือสหรัฐมากกว่านะครับ ยู เอส escalation นะครับการที่สหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีใส่จีนเนี่ยและขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยเป็นความผิดพลาดบนความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าอีกครั้งหนึ่งนะ mistake on top of a mistake นะฮะยังมีต่อเนี่ย which seriously นะครับซึ่งมัน infringe นะฮะมัน infringe คือมันมันทำลายตัว China legitimate right นะครับมันทำลายกฎเกณฑ์เรื่องของสิทธิของจีนนะฮะแล้วก็เรื่องของ กฎการค้าระหว่างประเทศระบบการค้าระหว่างประเทศจนเละเทะไปหมดนะครับนี่คือสิ่งที่จีนอ้างเลยนะฮะเราออกมาเป็นแถลงการณ์ค่อนข้างหนักครับดังนั้นครับจีนจึงประกาศสวนกลับขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกลายเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผลเลยนะวันที่สิบวันนี้ เนี่ยฮะเศษของเขาซีมีผลวันที่สิบเลยก็ในเมื่อสหรัฐบอกให้มีผลเลยก็มีผลเลยเช่นเดียวกันนะจีนก็ทำได้นะครับตอนนี้การค้าโลกปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับ สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยผมอยู่ที่จีนอยู่เนาะผมคุยกับผู้ประกอบการหลายคนเมื่อวานเนี่ยมีเพื่อนจีนเนี่ยมาถามผมเยอะมากเลยนะครับมองยังไงกับกับสถานการณ์ล่าสุดนะครับแล้วก็คิดว่าเขาจะไปกันต่อได้ไหมนะทุกคนมาปรึกษาผมผมก็บอกว่าผมไม่ใช่ expert นะฮะแต่ว่าจะพยายามวิเคราะห์ให้แล้วกันนะฮะก็ อย่างเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ขายของไปที่สหรัฐอเมริกาโดยตรงก็จริงนะครับคนจีนหรือบริษัทจีนเนี่ยที่มีการส่งออกพึ่งพาการส่งออกแต่ไม่ได้ขายไปสหรัฐอเมริกาโดยตรงเนี่ย ก็ใช่ว่าจะไม่มีผลนะก็ต้องระวังเพราะมันจะมี domino effect เบอร์สองนะครับคุณก็ต้องดูว่าสินค้าที่คุณขายไปเนี่ยเป็น บี ทู ซี หรือ บี ทู บี นะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกนะเผื่อบางทีใครทำธุรกิจอยู่นะครับถ้าคุณส่งออกจากจีนไปเนี่ยไปหาประเทศอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกาแล้วคุณก็บอกว่าคุณไม่มีผลหรอกเพราะโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ขึ้นเรานะครับคุณอาจจะคิดผิดนะถ้าสินค้าคุณเป็น บี ทู บี เช่นคุณส่งพวกเครื่องจักรหรือ material หรืออะไรบางอย่างที่มันไปสนับสนุนการผลิตอีกทีนึงถ้าลูกค้าคุณคือโรงงานที่อยู่ในประเทศนั้นๆแบบเนี้ยคุณจะมีผลโดยตรงเลยนะครับเพราะว่า ประเทศนั้นๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการส่งออกไปที่อเมริกานะครับหรือตลาดอเมริกานั่นเอง แล้วลูกค้าคุณก็จะไม่ซื้อคุณนะเพราะว่าเขา ออเดอร์เขาลดลงนะเขาส่งออกไม่ได้นะครับเรียกว่าชะงักงานไปพอสมควรนะเมื่อวานเนี่ย หลายบริษัทที่ผมคุยเนี่ยก็ประสบปัญหานี้นะครับชะงักไปเลยแบบตัดสินใจไม่ถูกนะมันงงอ่ะมันจะขึ้น หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ หรือมันจะยังไงนะจะขึ้นเป็นร้อยจริงๆหรอทุกคนแบบยังยังมึนๆอยู่แล้วก็มันขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเห็น หลายบริษัทเนี่ยก็ปิดออเดอร์ไปเยอะนะเพราะว่าเช่นกลัวจะขึ้นภาษีแล้วรีบปิดก่อนเลยรีบรีบโอนตังรีบส่งของมาก่อนเลยอะไรแบบนี้นะครับมีหลายบริษัทก็ได้ออเดอร์เยอะอยู่นะเมื่อวานอ่าเท่าที่ผมคุยคุยนะฮะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะที่จีนก็มีการปรับตัวกันเยอะนะฮะเรื่องของการ ส่งออกไปสหรัฐอเมริกานะครับเอาเป็นว่าจีนตอบโต้แล้วกันขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะตอบโต้กลับนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวเลขของสหรัฐอเมริกาคือ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ณตอนณตอนเช้านั้นเนี่ยก็ถือว่ายังยังน้อยนะครับอ่ะผมพามาดูสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ครับหลังจากที่จีนตอบโต้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทันทีเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์โกรธมากนะครับและดูการใช้คำพูดของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ based on lack of respect that China has shown นะครับ to the world market based on นะครับก็บอกว่าจากการที่จากการกระทำของจีนที่ไร้ซึ่งความเคารพนะไร้ซึ่งความเคารพต่อตลาด นะตลาดโลกของจีนนะมองว่าการที่จีนไปขึ้นภาษีใส่สหรัฐอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวเองก็ไปขึ้นเขาก่อนด้วยนะแต่มองว่าการขึ้นภาษีของจีนที่ขึ้นกลับไปหาสหรัฐเนี่ยนี่คือการไม่ respect นะครับการไม่เคารพต่อตลาดโลกเป็นอย่างนั้นไปนะครับแต่จีนบอกว่าสหรัฐนั่นแหละที่ไม่เคารพนะไม่ใช่จีนนะฮะต่อจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงอีกนะครับว่า ดังนั้นเนี่ย United States of America am hereby นะครับโอ้โหนี่คือการประกาศการขึ้นภาษีที่ตลกมากเลยนะใช้ Truth นะฮะใช้ Truth ประกาศ ขึ้นภาษีประเทศอื่นๆนะฮะก็แค่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียตัวเองและบอกให้มีผลทันทีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอเมริกาจะตอบโต้ทันทีก็คือตัวเองนั่นแหละจะขึ้นภาษีใส่จีนครับตอนแรกจะเอา หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ครับไม่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกันขึ้นมา สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่จีนนะครับ โอ้ my god นะครับ อ่านประโยคนี้ตลาดตกใจเลยนะขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่จีนแล้ว effect immediately นะครับมีผลทันทีนะไม่จำเป็นต้องรอวันหนึ่งวันไหน หลังจากที่ทุกคนอ่านนี่จบเสร็จมีผลทันทีนะครับ at some point นะครับก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าอันใกล้เนี่ยนะครับนะหวังว่าจีนจะรู้ตัวนะในอนาคตอันใกล้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยกับอเมริกากับคนอื่นเนี่ยมันไม่ sustain เลยมันไม่มันไม่ยั่งยืนแล้วก็ acceptable รับไม่ได้นี่รับไม่ได้แล้วจีนนี่นี่โดนทำโกรธมากนะครับแล้วก็ขึ้นกลับไป บางทีเราก็นะเพื่อนๆฟังแล้วเป็นไงอันนี้ อันนี้มันน่าโกรธไหมนะฮะสำหรับผมก็ใช่เหรอวะ <laughs> คิดในใจนะ แต่ตัวเองไปขึ้นเขาก่อนนี่นาเพราะเขาขึ้นกลับก็ต้องมาบอกว่าเขาทำลายกฎเนาะก็ตลกดีนะฮะอ่ะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะจริงทุกคนคิดได้หลายแบบเราเราเมาส์มอยกันเฉยๆนะครับไม่มีอะไร Conversely นะครับ based on the fact that uh, more than seventy-five percent has called representative ก็เนี่ยหลังจากเนี้ยมีตั้งหลายประเทศนะครับเจ็ดสิบห้าประเทศที่ต่อคิวเข้ามาคุยกับสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องของเจรจาตัวการค้าเนี่ยนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ including Department of Commerce เอ่อ Treasury นะครับแล้วก็ ยู เอส ที อาร์ อะไรก็ว่าไปตอนสุดท้ายครับไฮไลท์มันอยู่ที่ตอนสุดท้ายที่มีการพูดนะครับ I have authorized ninety days pause นะครับตอนจบเนี่ยมีการพูดถึงว่าจะหยุดพักการเก็บภาษีเก้าสิบวันทุกคนหูผึ่งนะเก้าสิบวันส่วนไหนนะครับส่วนที่มีการเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือประเทศมีสองกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งเนี่ยโดนเก็บสูงประเทศไทยอยู่ในกลุ่มนั้นนะหกสิบประเทศนั้นนะประเทศไทยอยู่ในนั้นนะประเทศโดนประเทศเราโดนไปสามสิบหกนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอ้กลุ่มนี้ไม่มีผลประเทศไทยโดนอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้กลุ่มที่ไม่ไม่อยู่ใน list อย่างสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยก็ โดนไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะไอ้กลุ่มนี้สิงคโปร์จะโดนพักไปก่อนเก้าสิบวันนะมีผล อย่าเก้าสิบวันหลังจากนี้นะตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ยาวๆไปนะครับแล้วก็ effect immediately เช่นเดียวกันนะครับคือมีผลทันทีนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นประกาศกันอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะจับใจความได้ว่าขึ้นจีนนะจีนไม่เคารพเราขึ้นจีนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนประเทศที่โดน สิบเปอร์เซ็นต์ พักไว้ก่อน เก้าสิบ วันนะครับทีนี้ตลาดไปโฟกัสประโยคหลังครับพักไปก่อน เก้าสิบ วันโอ้นะตลาดดีใจนะครับว่าภาพส่วนใหญ่มันเหมือนจะดีขึ้นนะเพราะว่ามีการพักไปก่อนนะถึงจะขึ้นจีนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามตลาดตีความว่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้น ดึงเด้งขึ้นมานะฮะหลายๆอันก็เด้งขึ้นมา บี ซี ก็เด้งขึ้นมาเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้รายงานของ Nikkei Asia นะครับก็ตัว Import สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะพักไว้ก่อนนะตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันไอ้ตัวยี่สิบห้าของจีนก็จะมีผลทันทีอย่างตอนแรกเนี่ยจะขึ้นหนึ่งร้อยสี่ตอนหลังก็โมโหนะปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นตอนประมาณสักตีหนึ่งตีสองนะครับที่ผ่านมา